สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากสีเทาค่ะ ชื่อทีมคือรวมพลังรวมพลคนกาญค่ะ สโลแกนแคว้นโบราณด่านเจดีย์ค่ะ
ค่ะสำหรับธงนะคะสำหรับธงนะคะ สีแดงคือเมืองกาญค่ะ เป็นเมืองหน้าด่าน เป็นเมืองยุทธหัตถี มีการสู้รบกันที่เมืองกาญที่ด่านเจดีย์สามองค์ค่ะ และชื่อชื่อกลุ่มของเราก็คือรวมพลคนกาญค่ะ สีเขียวก็คือความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกาญค่ะ แล้วก็เพลงประจำกลุ่มนะคะ เพลงฮิปโปค่ะ สามสี่ฮิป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 โป ขอบคุณค่ะ
เอาต่อไปสีแดงสีแดง
ครับก็สวัสดีครับเป็นตัวแทนของสีแดงนะครับ สีแดงนี่ก็นับว่าเป็นสีที่อยู่กับคนไทยมายาวนานนะครับ อย่าพูดเช่นนั้นนะฮะอย่าพูดเช่นนั้นนะฮะสำหรับผมครับก็เป็นตัวแทนสีแดงนะครับสำหรับสโลแกนของ ชื่อกลุ่มกันดีกว่านะครับสำหรับชื่อกลุ่มนะครับชื่อ ทีมเลสร่วมใจนะครับ ร่วมใจรักดีนะครับ ครับผมสำหรับสโลแกนนะครับคิดดีทำดีดีแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหนต้องรับรับชมกันเอาเองนะครับ ว่าจะดีขนาดไหนนะครับสำหรับธงนะฮะประจำกลุ่มนะครับ ผมก็จะเริ่มอธิบายจาก สัญลักษณ์ของเมืองกาญนะครับ เป็นเจดีย์สามองค์นะครับ ทุกคนก็อาจจะรู้จักดีนะครับ แต่หลายคนต่างจังหวัดนี่อาจจะไม่รู้จักนะครับ แล้วก็เป็นชื่อทีมนะครับ อยู่บน สาเหตุที่ไม่ระบายสีข้างในนะครับ เพราะว่า จะแทนข้างในนี้เป็นเยาวชนนะครับ เป็นผืนผ้าสีขาวนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะแต่งเติมสีสันนี้ลงไปไงกับผ้านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากเท่าไหร่สำหรับสัญลักษณ์ดีบวกนะครับ ก็เป็นกลุ่มสโลแกนของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะทำดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทุกๆคนนะฮะเพื่อคนรอบข้างของเรานะครับ จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ส่วนสัญลักษณ์คนนะครับ ก็เป็นการ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับสำหรับในพรรคของเรานะครับสำหรับเพลงนะครับ เพลงประจำกลุ่มของเรานะฮะ หลายคนอาจจะฟังมาตั้งนานแล้วเพลงจะต้องเพราะแน่ครับเพราะแน่นอนครับสำหรับเพลงกลุ่มผมนะครับ เพลงกินตับครับ เพื่อให้การเสียเวลานะฮะเชิญรับฟังกันเลยดีกว่าครับหนึ่งสองสามไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ครับขอบคุณครับ
อ่ะเหลือสีอะไรเอ่ย สีเหลืองครับสีเหลืองเชิญ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากทีมสีเหลือง มีชื่อทีมว่ารักดีสไตล์นะคะ สโลแกนพวกเราคือ พวกเราคิดดีทำดีตามสไตล์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนของสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ธงสีเขียวหมายถึงความสดชื่นของทุกคนในทีมรักดีสไตล์ค่ะ แล้วก็สีเหลืองหมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวของรักดีสไตล์อีกเหมือนกันค่ะ สีแดงหมายถึงความเข้มแข็งของทีมรักดีสไตล์เหมือนกันค่ะ สรุปแล้วคือสุดยอด
ก็เพลงประจำทีมนะคะของเราก็คือกังนัมสไตล์ค่ะ
อ่ะปรบมือให้สีเหลืองด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวตอนบ่าย ต่อไปเราจะเป็นกิจกรรม Walk Rally ใช่ไหมครับ อ๋อ โอเค เดี๋ยวพี่จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเรื่องพี่เบิร์ด น้องๆพี่เบิร์ดที่เป็นค่ายค่ายนี้เป็นคนดูแลน้องๆทั้งหมดพี่เบิร์ดมีน้องขอกีตาร์ได้ไหม กีตาร์กีตาร์อะไรก็ได้ แก๊งซูเปอร์จูเนียร์ขอ มันบอกว่าไหนบอกว่ามีอะไรอยากได้อะไรให้บอกพี่ไงบอกงี้ เออตู้เย็นเอามาตู้เย็น พี่เบิร์ดนะครับพี่รู้จักกับพี่เบิร์ดมาประมาณ เป็นพี่ที่ทำงานที่พรรคประชาธิปัตย์ก็รู้จักมาสักพักหนึ่ง ตอนแรกเข้ามาก็เป็นคนเถื่อนๆสักพักก็ประมาณสองสามปีก็เป็นคนเถื่อนๆตอนแรกเขาจะแบบเข้ามาเขาจะทำเป็นคนเรียบร้อยใช่ป่ะแต่มีครั้งหนึ่งที่ทำให้พี่รู้ธาตุแท้ของพี่เบิร์ดคือพี่เบิร์ดเนี่ยเขาจะแผ่วพราวเรื่องจีบสาวมากน้องๆผู้หญิงระวัง แล้วมีครั้งหนึ่ง พี่เบิร์ดเขาคบกับแฟนคนก่อน ชื่อย่อว่า น้องจอ ทีนี้ครับ แต่พี่เบิร์ดกับน้องจอเนี่ยเขามีข้อตกลงดูหน้าพี่เบิร์ดชอบเที่ยวมากชอบกินเบียร์อะไรอย่างงี้เขาชอบไปเที่ยวผับ เขาเลยตกลงกับน้องจอน้องจอว่าเออพี่เบิร์ดพี่จะเที่ยวหนูไม่ว่านะแต่ว่าพี่ หนูให้พี่เที่ยวแค่อาทิตย์ละสองครั้งได้ไหมพี่เบิร์ดก็เออข้อตกลงระหว่างแฟน พี่เบิร์ดก็ตกลง เนี่ย แล้วทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนจากโรงเรียนเก่าพี่เบิร์ด ขึ้นมากรุงเทพกันหมดเลยนัดมาเที่ยวกันเหมือนแบบเป็นงาน หลังขึ้นสู่เหย้าอะไรสักอย่างแต่มันบังเอิญครับที่พี่เบิร์ดอะเที่ยวไปครบสองครั้งแล้ว พี่เบิร์ดก็เลยไม่รู้ทำไงพี่เบิร์ดก็อยากจะหนีแฟนเที่ยวอะแต่ต้องหนีอย่างมีชั้นเชิง พี่เบิร์ดก็คิดว่าการที่จะหนีได้คือแม่งต้องทะเลาะกับแฟน แต่การทะเลาะของพี่เบิร์ดไม่ธรรมดาครับพี่เบิร์ดแม่ง สุดยอดกุนซือแม่งเข้าเซเว่นพี่เบิร์ดเข้าเซเว่นปุ๊บ ไปซื้อซิมตอนนั้นจำได้ปะมันจะมีซิม ทู ทู Move ขายประมาณสามบาทเองมั้งสามบาทแล้วจะได้ตังค์ในซิมมาห้าบาทขายที่เซเว่นพี่เบิร์ดก็ไปซื้อมาเปลี่ยนใส่เข้าโทรศัพท์ตัวเองแล้วกดเบอร์แฟนโทรตุ๊ดพอแฟนรับพี่เบิร์ดบัง แล้วทีนี้ก็โทรไปอีกสายหนึ่งให้เป็นสองสาย ตุ๊ดพอแฟนรับฮัลโหลพี่เบิร์ดบังพี่เบิร์ดวาง แล้วมันจะเหลือตังค์อยู่อีกเท่าไหร่ไม่รู้อะพี่เบิร์ดส่งข้อความไป คิดถึงนะตัวเองเมื่อไหร่จะมาหาเขาสักที ทีนี้ปุ๊บพี่เบิร์ดดึงซิมออกจากโทรศัพท์หักทิ้งถังขยะไปเลย <laughs> พี่เบิร์ดก็ไปห้องแฟนเคาะทำหน้าโหดเลยนะทำหน้าโหดเงี้ย เนี่ย <laughs> แล้วเคาะปุ้ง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  แฟนเปิดมาทำหน้าเออเออ เฮ้ยจูนไม่โทรมาไม่รับโทรศัพท์เลยอ่ะแล้วแบบไหนเอามือถือมาดูดิ นี่เบอร์ใครจูน เบอร์ใครจอ นี่นี่เบอร์ใครจอ ขอดูข้อความได้ปะ เฮ้ย พี่เบิร์ดเดินคืนนั้นไปเที่ยวผับหลั่นล้ามากออกมา สาวหอบปีกมาสองข้าง เช้ามาก็แหงแหง น้องจอนี่ก็มาเคาะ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  เปิดน้องจอมาเคาะแล้วก็เปิดออก มาพี่เบิร์ดก็แหงแหงไม่รู้เรื่อง น้องจอก็แบบพี่เบิร์ดหนูแบบเบอร์ใครก็ไม่รู้พี่หนูไม่รู้จริงๆ พี่เบิร์ดก็ด้วยความแบบเออ ก็คนมันรักอะมันก็เลยหึงไปหน่อยเข้าไปกอดหนึ่งทีเจ๊ เนี่ยน้องดูมีอะไรปรึกษาเขาได้น้องผู้ชายเนี่ยพี่เบิร์ดหัวเหม่งๆอยู่ตรงนั้นครับ อ่ะ อ๋อ เรามีกระดาษ ถึงคนที่น่ารัก อยากบอกว่ามันไม่สนุกเลยอยากให้สนุกกว่านี้แต่ไม่เป็นไรขอให้สนุกกว่านี้ก็พอแววตกงานมาแล้วไงแววตกงานมาแล้ว ถึงนัดเสื้อเหลือง คนไหนอะ คนไหนนัดเสื้อเหลืองน้องคนไหนชื่อนัทครับ นัดเสื้อเหลืองมีแฟนยังครับขอจีบได้ปะจากโดบังชิงกิเอ้ย มาค่ายไม่ทันไรก็ป๊อปซะแล้ว มียังน้องนัทเสื้อเหลืองมีแฟนยัง ฮะ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ มันต้องเป็นไอ้พวกหลังๆแน่เลยอะ ถึงใครอ่ะแค่อยากจะบอกว่าคิดไม่ออกอ่ะ ลื่นเริงกันใหญ่ถึงพี่ๆทุกคนพวกผมอยากอยู่ด้วยกันมากๆถ้าไม่ให้พวกผมอยู่ด้วยกันพวกผมจะกลับบ้านจากโดบังชิงกิ โดบังชิงกิเริ่มมีปัญหานะโดบังชิงกิ ถึงขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ถึงสตาฟอาหารอร่อยมากครับ ถึงเยาวชนรักดี น้องๆน่ารักทุกคนเลยดีใจมากที่ได้รู้จักทุกคนทุกคนให้ความร่วมมือดีมากจากสตาฟ ถึงพี่ๆทุกคนน่ารักเบิ้ม คืออะไร ภาษาการเหรอ เป็นภาษาการเหรอ ถึงเพื่อนที่ร่วมค่ายขอให้ทุกคนสนุกกับค่ายนี้สู้ๆถึงทุกคนยินดีที่ได้รู้จักนะครับน้องๆน่ารักทุกคนเลย โดยเฉพาะน้องนัทเสื้อเหลือง ถึงชาวค่ายรักดีการวันแรกยังมึนๆมากันทำไมวะเนี่ย เยี่ยม ถึงสตาฟถูกใจอาหารมื้อแรกมากครับเพ่ โอ้ภาษาวิบัติเดี๋ยวกินอยู่อย่างเดียวทอดมันอร่อยมากมาก ถึงพี่ๆทุกคนพวกผมอยากอยู่ด้วยกันอ่ะ โดมาชิงกิชัวร์เลยอยาก นอนด้วยกันกินด้วยกันมาแยกกันพวกเรา บื้อมาก เบื่อมากอ๋อ ถึงเธอคนนั้นน่ารักอ่ะจากเราคนนี้ อ่าน้องเดี๋ยวพี่ขอนั่งเป็นวงกลมวงใหญ่อีกรอบหนึ่งได้ไหม นั่งเป็นสีก็ได้หรือนั่งเป็นอะไรก็ได้คราวนี้ พี่เบิร์ดแก๊งนี้ครับตัวบางชิงกิต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ